เครื่องบินรบจากัวร์หรือ SEPECAT จากัวร์เป็นหนึ่งในเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในประวัติศาสตร์การทหาร โดยเป็นผลผลิตจากความร่วมมือระหว่างสองประเทศมหาอำนาจทางการบินในยุโรป คือสหราชอาณาจักรและฝรั่งเศสจุดกำเนิดของจากัวร์เริ่มต้นในช่วงทศวรรษ 1960 ซึ่งทั้งสองประเทศต่างต้องการเครื่องบินฝึกและโจมตีภาคพื้นดินที่มีประสิทธิภาพสูง ราคาถูกดูแลรักษาง่ายและพร้อมจะรับมือกับทุกภารกิจในสนามรบ แม้จะถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินฝึกในช่วงแรก แต่เมื่อเข้าสู่การพัฒนาอย่างจริงจังจากัวร์ก็กลายเป็นเครื่องบินโจมตีที่ทรงพลังและมีความสามารถรบครบถ้วนในตัวเอง มันถูกติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถี อาวุธปล่อยอัจฉริยะและยังสามารถทำภารกิจในสภาพอากาศที่เลวร้ายได้อย่างยอดเยี่ยม จากัวร์มีรูปร่างเพรียวลมปีกต่ำเครื่องยนต์คู่ทำให้มันสามารถทะยานขึ้นจากสนามบินที่มีระยะรันเวย์สั้นได้ง่าย และยังสามารถบินต่ำเลียบภูมิประเทศเพื่อหลบหลีกเรดาร์ศัตรูได้เป็นอย่างดี การออกแบบโดยรวมของมันเรียบง่ายแต่แข็งแกร่ง และนั่นทำให้มันเป็นที่ชื่นชอบของนักบินจำนวนมากทั่วโลก เครื่องยนต์ที่ใช้ในจากัวร์คือ Rolls-Royce Turbomeca Adour ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและเชื่อถือได้ สามารถให้แรงขับดันเพียงพอในการทำภารกิจในทุกสภาพสนามรบ ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายภูเขาหรือป่าเขตร้อนจากัวร์สามารถปฏิบัติการได้ทุกที่และในทุกเวลา ในด้านอาวุธจากัวร์สามารถติดตั้งระเบิดธรรมดาระเบิดนำวิถีเลเซอร์นำวิถีขีปนาวุธอากาศสู่พื้นและขีปนาวุธอากาศสู่อากาศเบารวมถึงปืนใหญ่อากาศขนาด 30 มิลลิเมตร DEFA หรืออเดนที่ทรงพลังและแม่นยำมาก หนึ่งในจุดเด่นของจากัวร์คือความสามารถในการโจมตีภาคพื้นดินแบบแม่นยำ ด้วยระบบนำทางที่ล้ำสมัยในยุคนั้น รวมทั้งสามารถใช้ร่วมกับระบบนำวิถีเลเซอร์ของพันธมิตร ซึ่งทำให้มันกลายเป็นอาวุธที่อันตรายต่อเป้าหมายในระยะต่ำและกลาง ตลอดเวลาหลายสิบปีขององค์การปฏิบัติภารกิจจากัวร์ได้พิสูจน์ตัวเองในสนามรบมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในสงครามอ่าวเปอร์เซีย สงครามบอสเนียและสงครามในแอฟริกานอกจากนี้มันยังถูกใช้งานอย่างกว้างขวางโดยกองทัพอากาศของหลายประเทศ เช่นฝรั่งเศส สหราชอาณาจักรอินเดียโอมานและไนจีเรีย อินเดียเป็นหนึ่งในประเทศที่ใช้จากัวร์มากที่สุดและยังมีการอัปเกรดและปรับปรุงให้ทันสมัยเพื่อให้สามารถใช้งานได้จนถึงปัจจุบัน อินเดียยังมีการพัฒนาอุปกรณ์ภายในและระบบอาวุธใหม่ๆเพื่อติดตั้งบนจากัวร์ทำให้มันสามารถแข่งขันกับเครื่องบินรบสมัยใหม่ได้แม้จะผ่านการผลิตมานานแล้ว จากัวร์จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความร่วมมือ ความแม่นยำและความทนทานในโลกของการบินรบความเรียบง่ายในการซ่อมบำรุงค่าใช้จ่ายที่ไม่สูงมากทำให้หลายประเทศสามารถใช้งานมันได้อย่างคุ้มค่า และมีประสิทธิภาพสูงสุดในการต่อสู้ แม้ว่าในปัจจุบันหลายประเทศจะได้ปลดประจำการจากัวร์ไปแล้วเพื่อเปลี่ยนไปใช้เครื่องบินรบรุ่นใหม่ๆอย่างเช่นยูโรไฟเตอร์ทยูนหรือดาซอลราเฟลแต่จากัวร์ยังคงอยู่ในความทรงจำของนักบินและผู้ที่ชื่นชอบด้านอากาศยานรบทั่วโลก ความสามารถในการบินที่นิ่งบังคับง่ายและตอบสนองดีทำให้จากัวร์เป็นที่รักของนักบินหลายรุ่นมันเป็นเครื่องบินที่ให้ความมั่นใจแก่ผู้ใช้งานว่าพร้อมจะปฏิบัติหน้าที่ในทุกสถานการณ์ ในด้านเทคโนโลยีจากัวร์อาจไม่ล้ำหน้าหรือสุดยอดที่สุดในยุคปัจจุบัน แต่ด้วยการออกแบบที่เน้นประสิทธิภาพและความคุ้มค่า มันจึงกลายเป็นเครื่องบินที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางว่าเป็น นักรบผู้ภักดี ต่อภารกิจที่มันได้รับมอบหมาย ในปัจจุบันแม้จะไม่มีการผลิตจากัวร์ใหม่แล้วแต่หลายประเทศยังคงเก็บรักษาเครื่องบินรุ่นนี้ไว้ในพิพิธภัณฑ์ เป็นสัญลักษณ์ของยุคทองขององค์การพัฒนาเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดิน สิ่งที่ทำให้จากัวร์แตกต่างจากเครื่องบินรบอื่นๆ คือการผสมผสานระหว่างความสามารถในการบินต่ำ ความคล่องตัวระบบอาวุธที่ครอบคลุมและการดูแลรักษาที่ง่ายดายความเรียบง่ายแต่มากประสิทธิภาพนี้คือหัวใจขององค์การออกแบบจากัวร์ ในแง่ของประวัติศาสตร์จากัวร์ยังสะท้อนให้เห็นถึงการร่วมมือกันทางการทหารระหว่างสองประเทศมหาอำนาจ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การร่วมมือทางอากาศในยุโรปที่ต่อมาได้กลายเป็นรากฐานของโครงการอื่นๆ อย่างเช่นพานาเวียตอร์นาโดและยูโรไฟเตอร์ หากมองในมุมของนักประวัติศาสตร์การบินจากัวร์คงเป็นเครื่องบินที่น่าศึกษามากที่สุดลำหนึ่ง เพราะมันไม่เพียงแค่เป็นผลผลิตจากยุทธศาสตร์และเทคโนโลยีเท่านั้น แต่มันยังเป็นตัวแทนของแนวคิดเรื่องความยั่งยืนและความยืดหยุ่นในการใช้งานที่ยาวนานเกินครึ่งศตวรรษ วันนี้แม้เสียงคำรามของเครื่องยนต์อดูจะค่อยๆเงียบหายจากสนามรบแต่เรื่องราวของจากัวร์ยังคงดังก้องอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์การบิน มันไม่ใช่เพียงเครื่องจักรกลหนึ่งลำ แต่เป็นตำนานที่บอกเล่าเรื่องราวของความกล้าหาญ ความมุ่งมั่นและความร่วมมือของมนุษย์ ขอบคุณที่รับชมเรื่องราวของเครื่องบินรบจากัวร์หนึ่งในเครื่องบินที่เป็นทั้งนักสู้ และสัญลักษณ์ของความสำเร็จด้านการออกแบบทางการทหาร หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อรับชมเรื่องราวน่าทึ่งของเทคโนโลยีด้านการบินและเครื่องบินรบอีกมากมายในอนาคต